สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่มาทำงาน วันนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ มีออเดอร์แรก อยู่ที่แคนาดาไม่มีอะไรมากมายแล้วค่ะ ปัญหามันอยู่ที่ ต้องอ่านภาษาอังกฤษ ต้องเข้าใจที่เขาพูดเขาบอก แต่เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ดีที่ที่นี่เจ้าของร้านเขาใจดีนิดนึง เขาสอนอีกอย่างหนึ่งเราก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก อันนี้เขาเรียกว่า Egg Benedict ก็มันจะมีมันเขาก็จะต้มไข่ในน้ำ แล้วก็เอามาใส่ใน English muffin แล้วก็ใส่ Hollandaise sauce ข้างบนค่ะ สมัยก่อนไม่เคยกิน ไม่ว่าไม่เคยกินหรอกค่ะ อาหารแบบนี้ จนมาทำในร้านอาหารนี่ โอ้โห มืดแปดด้านหมด แต่ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ แล้วก็ทำเองทุกอย่างค่ะ อยู่ในครัว วันนี้ก็อยู่คนเดียว เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเขาเรียกอะไรอะ่ะ ไม่ค่อยจะยุ่งเท่าไหร่ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองใหญ่ มันจะอยู่ในตัวเมืองเล็ก ก็เลยไม่ได้ เขาเลยไม่ได้จะเอาคนเยอะแยะ เต็มที่ก็สองคนค่ะ ทำตอนเช้า8โมงถึงบ่าย2ค่ะ บ่าย2เขาก็ปิดร้าน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้ว ไม่ได้ว่าเก่งอะไร แต่ก็ดีใจที่ได้มาแคนาดา แล้วก็ได้มาทำงานที่นี่ ยังไงก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ จะทำงานที่บ้านเราหรือที่ไหนก็ได้เงินเหมือนกัน ถ้าเราสู้ๆนะคะ ใจอยากจะพาญาติพี่น้องมาทำที่นี่ แต่เดินเรื่องยากมาก เดินเรื่องให้ลูกชายมาก็ยากเหมือนกันค่ะ ใช้เวลา 2 ปีครึ่ง ส่วนของตัวเองก็ 18 เดือน แต่ก็ผ่านมาด้วยดีค่ะ มาอยู่นี่ก็ได้สักพักแล้ว หมายถึงว่า <laughs> หลายปีแล้ว ก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหน ก็มีแต่ที่ร้านอาหารที่นี่ เพราะว่ามันเป็นตัวเมืองเล็กๆ แล้วก็งานมันก็หายาก แล้วอีกอย่างแฟนเขาก็อยากจะไปเที่ยว ไปเที่ยวอย่างเดียว แล้วเราก็อยู่ที่นี่แค่ 6 เดือน กลับบ้าน 6 เดือน มันหายากงาน แต่ก็โอเคค่ะ งานที่นี่ สงสารเจ้าของร้านอยู่ เวลาเราไปเขาก็ไม่มีคนทำงานให้ ช่วงหิมะตก แต่เราถ้าเกิดเราอยู่นี่ เราก็ลำบากเรื่องการขับรถ เพราะว่าหิมะมันจะสูงเกินคำบรรยายอะค่ะ เพราะว่าขับ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ลงใส่ล้อสำหรับขับตอนหิมะ โอ้โห อย่าบอกเลยพี่น้องเอ้ย อย่าให้บอกเลย หันกลับหลัง หัน เขาเรียกอะไรอะ หมุนกลับหลังหันนะคะ ก็เจอมาแล้วค่ะ จะชนในอะไรเนาะ ตู้ไปรษณีย์เขานะคะ <laughs> โอ้ย ชีวิตแต่ละวัน ก็ประมาณนี้แหละค่ะ อยากให้ทุกคนเข้ามาดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ทำคลิปก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ค่ะ พูดก็ไม่ค่อยถนัด หมายถึงว่ายังพูดไม่เก่งเท่าไหร่ เนี่ย อาจจะพูดเก่งแต่ยังไม่ได้ทำนองคลองธรรมเหมือนที่เขาทำคลิปเก่งๆ เราก็เอาแค่เผินๆ อยากลองทำคลิปดูค่ะ ก็ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอด ถ้าไม่รอดก็ทำไปเรื่อยๆ ทำ จะได้รู้ว่าตัวเองทำอะไรมาบ้างตอนแก่ <laughs> จริงไหมคะ จะได้ไม่ลืม เผื่ออนาคตข้างหน้าสมองเสื่อม อันนี้พูดขำๆ แต่ดูสภาพแล้วก็น่าจะสมองเสื่อม อยู่คนเดียว ทำงานคนเดียว อ่าน โอ้ย ดูเหมือนจะสมองดีนะคะ อยู่นี่ ไม่ค่อยจะตกหล่นเท่าไหร่ แต่พอกลับบ้าน โอ้โห สมองเบลอหมด เรื่อยค่ะ ทำงานสบายๆ เครียดแต่ตอนคนมากินข้าว เขาจะสั่งอะไรที่มันไม่ใช่อยู่ในเมนู เขาจะสั่ง เขาจะมีเมนูของเขาอยู่ที่บ้าน แต่ยังไงก็จะจบคลิปแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีค่ะ